Come meet me in the hot tub, girl. I'll bring the champagne and you just bring the body here. And we can do our thing, girl. We can make sweet love all night till the sun shines in our face. Come meet me in the hot tub, girl.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมา create ลุคนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลุคนี้เนี่ยแอมแต่งนะคะในวันที่แอมไปเกาหลีวันแรกนะแล้วเพื่อนๆเนี่ย request เข้ามาเยอะมากๆนะคะว่าอยากให้แอมเนี่ยมาแต่งแบบวิดีโอนะจะได้เห็นขั้นตอนในการทำนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษนะเพราะว่าแอมเนี่ยแต่งหน้าโดยที่ไม่ได้ใช้รองพื้นไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยแอมเลือกใช้เป็นนี่เลยค่ะแป้งผสมรองพื้นของ Q Paint นะคะรุ่น Every Snow นั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าลุคนี้แต่งง่ายแค่ไหนนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นแป้งของ Q Paste Every Snow Whitening Oil Control Foundation Powder นะคะซึ่งเป็นแป้งผสมรองพื้นจากญี่ปุ่นมีอนูเล็กพิเศษนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะปกปิดได้ดีเลยนะคะแต่ว่าให้ความบางเบานะรวมถึงให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบเนียนกระจ่างใสดุจดั่งหิมะบริสุทธิ์นะคะช่วยป้องกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะคะช่วยปกป้องผิวเราจากความหมองคล้ำจากแดดนะคะแล้วก็จุดด่างดำด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขายังช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ยาวนานถึงแปดชั่วโมงเลยค่ะก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะแอมก็จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะหน้าแอมแอมจะไม่ลงรองพื้นหรือว่าไม่ลงอะไรทั้งสิ้นนะคะคือจะลงแป้งไปเลยนะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเขาจะเนียนสักแค่ไหนนะแล้วก็การปกปิดนะคะจะเป็นในระดับไหนเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งเขาจะค่อนข้างแบบว่าเรียบเนียนเลยนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะบริเวณคางแอมจะมีสิวค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเขาปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะแม้กระทั่งเราไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะควบคุมความมันนะคะได้ถึงแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะทาอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ ค่อยๆ tap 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 ลงไปเลยนะคะคนที่หน้ามันอย่างเงี้ยก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าเขากันเหงื่อได้ค่อนข้างดีเลยนะคะโอเคทาแป้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะซึ่งเขาปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะวันนี้เนี่ยแอมไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นนะคะแม้กระทั่งคอนซีลเลอร์ก็ไม่ได้ใช้เช่นกันนะแต่ว่าบริเวณคางนะคะจะมีพวกรอยดำรอยสิวอยู่นะคะก็ปกปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็บริเวณกรอบแก้มเนี่ยแอมจะมีรอยสิวนะแต่ว่าเขาปกปิดได้ค่อนข้างเรียบเนียนเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากนะวันนี้นะคะแอมไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะเพราะว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขามี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะคะช่วยป้องกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายแล้วก็รวดเร็วดีนะคะอ่ะต่อมานะคะก็จะมาเขียนคิ้วกันนะซึ่งวันนี้นะคะจะเลือกใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะสีน้ำตาลนะก็จะเขียนไปตามรูปคิ้วเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาต่อกันที่อายแชโดว์นะคะจะเลือกใช้เป็นอายแชโดว์แบบว่าโทนสีน้ำตาลนั่นเองนะคะแอมจะเลือกใช้เป็นแบบว่าสีทองทองแบบนี้นะคะเกลี่ยไปนะบริเวณเบ้าตาของเรานะคะทำให้เบ้าตาแบบว่าดูลึกมากขึ้นนั่นเองนะคะก็ค่อยๆเกลี่ยไปเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะจะมาต่อกันที่อายแชโดว์สีน้ำตาลนะน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ tap ไปนะบริเวณเปลือกตาล่างนะคะให้ตาแบบว่าดูเข้มมากกว่าเดิมนะทาไปเลยนะคะทั่วเปลือกตานะแล้วก็ทานะคะบริเวณขอบตาล่างด้วยนะจ๊ะ ต่อมานะคะมาต่อกันที่ contour นะจะใช้ contour นะคะสีน้ำตาลนะแล้วก็ค่อยๆยกเปลือกตาขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ contour นะคะไปบริเวณเบ้าตานะให้ตาเราดูลึกมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ contour บริเวณจมูกด้วยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ contour กรอบแก้มได้เลยค่ะให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็มาใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะเขียนไปนะบริเวณใต้ตาล่างนะคะ inliner นั่นเองนะให้ตาเราดูคมโตมากขึ้นนะคะเราจะกรีดนะไปจนสุดเลยนะคะสุดขอบตาเลยนะหลังจากนั้นนะคะมาใช้อายไลเนอร์นะคะกรีดตาให้แบบว่าดูเฉียวๆนะ กรีดตายกขึ้นไปนั่นเองนะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่านะจ๊ะ แล้วก็มาต่อด้วยการติดขนตาปลอมนะคะก็จะติดแบบไม่หนาไม่บางมากจนเกินไปนะแต่ว่าติดให้ตาเนี่ยดูกลมโตมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็มาต่อที่การปัดแก้มนะคะวันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นแบบว่าสีออกส้มๆนะคะเพื่อไม่ให้หน้าเนี่ยดูหวานนะเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งหน้ากันค่อนข้างเฉี่ยวอยู่พอสมควรนะคะก็ปัดไปเลยจ้าแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะแอมจะเลือกใช้นะคะเป็นลิปสติกนะสีออกแบบว่าโทนนูดๆส้มๆนิดๆนะคะให้หน้าเราแบบว่าดูแบบว่าเซ็กซี่นิดนึงนะก็จะทาไปเลยจ้า โอเคค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะซึ่งเป็นลุคที่แบบว่าดูเฉี่ยวแล้วก็ดูคมนะคะแต่ว่าแต่งง่ายมากๆเลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะตอนนี้เนี่ยมี Facebook Fanpage เลยนะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะก็จะมีการไลฟ์แต่งหน้านะคะหรือว่ามินิรีวิวต่างๆนะคะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy ค่ะฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย